สวัสดีค่ะ เอื้อฟาร์มสุขเอื้อนะคะ วันนี้เอื้อจะขอพาเพื่อนๆไปเรียนรู้วิธีการแยกหน่อสับปะรดสี ที่สวนสับปะรดสีบ้านพระอังคารอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่นี่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพแล้วก็มหาสารคามบ้านเอื้อสักเท่าไหร่นะคะ ที่สำคัญมีพันไม้สวยๆ โดยเฉพาะสับปะรดสีเต็มไปหมดเลยค่ะ บรรยากาศก็ร่มรื่นน่าไปพักผ่อนแล้วก็เยี่ยมชมมากๆเลย ทางเข้าอาจจะลึกไปสักหน่อยนะคะ แต่ถ้าไปถึงแล้วรับรองว่าสายสับปะรดสีประทับใจแน่นอน นอกจากพันไม้สวยๆแล้ว ก็ยังมีคาเฟ่เล็กๆ ไว้ให้ผู้ที่มาเยี่ยมชม ได้พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ดับกระหายคลายร้อนกันด้วยนะคะ จุดเริ่มต้นของสวนสับปะรดสีแห่งนี้ ก็เริ่มต้นจากความรักและความชอบในการปลูกและเลี้ยงดูสับปะรดสีพวกนี้แหละค่ะ จนท้ายที่สุดก็กลายมาเป็นสวนสับปะรดสีขนาดใหญ่อย่างที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละค่ะ เอาล่ะ เราไปเรียนรู้วิธีการแยกหน่อและปักชำสับปะรดสีกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมณีรัตน์หานมนูนะคะ ชื่อเล่นชื่อเปิ้ลค่ะทำงานอยู่ที่เนี่ยเกือบ2 ปี วันที่ 9 พฤษภาก็จะเต็ม 2 ปี เป็นคนสวนนะจ๊ะก็คือทุกอย่างก็คือตั้งแต่ปักชำรดน้ำก็คือทำทุกอย่างในสวน ก็คือรวมๆแล้วถ้าจะคิดก็คือแผนกทั่วไปนั่นเลยจ้ะแล้วคราวเนี้ยที่อยู่ในสวนเนี้ยก็จะเป็นสับประรดสีทั้งหมด คนงานในสวนจะมีอยู่2 คน มีหนูก็ป้าอีกคนนึง แต่วันนี้แกหยุดไปก็จะเหลืออยู่คนเดียว แต่มีคนงานมาแทนอยู่ค่ะ ก็คือการแยกหน่อ เวลา
ง่ายๆง่ายๆแบบนี้เลย
จ้ะง่ายๆแบบนี้เลยจ้ะเวลาเขาเอาไปช้ำกับที่หนูบอกเอากาบมะพร้าวรองพื้นก่อนใส่ปุ๋ยแล้วก็เอาต้นแล้วก็อัดกาบมะพร้าวอีกทีนึงแต่ว่าอย่าอัดลงลึก เวลานอมันเกิดนอขึ้นมาจ้ะ
อื
ถ้าลงลึกอะ
ม
นอมันจะอยู่ลึก
คือตัวนอนหันลากลากจังซี่เขาเอาแค่ส่ำ
มันจะแก่น้อยยาก
ใช่ใช่แกค่ะใช่เอาให้
นี้บ่ครับ เอาลง
เอาลงให้อยู่ประมาณโคนต้นประมาณเนี้ยจ้ะ
อืม
บ่ต้องลึกมาก ถ้าลึกมากเวลามันแตกนอมันแตกขึ้นยากอะนะแล้วมันจะอยู่ในก้นกระถางเลยอะจ้ะ
อืม
เอางี้พี่
ต้นที่มีหน่อเยอะ
เอางี้
นี่คือการแยกหน่อจ้ะ
พี่มาเล่นเกมกับผมถ้าพี่ ดึงเข้าไปถึง10แต้มเดี๋ยวผมซื้อ3 บาท ต้นนี้
อะไรอีกแล้ว
ตัวเนี้ยก็พร้อมที่จะลงปักชำได้แล้วจ้ะตัวเนี้ยปักชำได้แล้ว
อืม
แต่เวลา
เวลาคือ
เขาปักชำไปแล้วเขาต้องอาบน้ำก่อนเด้อจากครั้งแรกอาบน้ำให้หนักๆไปก่อนเพราะเวลาถ้าปล่อยเขาปล่อยทิ้งไว้อ่ะเขาบ่รดน้ำอ่ะ มันจะแห้งแล้วก้อนปลูกต้องแช่กาบมะพร้าวก่อนจ้ะแช่กาบมะพร้าวให้มันชุ่มก่อน เวลาเขาปลูกมันจะง่ายถ้าเขาบ่แช่กาบมะพร้าวเวลาเขาปลูกเขาอัดอ่ะมันกดบ่ลงอ่ะจ้ะ
อ่า อ่า
พอมันกดบ่ลงมันก็อัดแล้วมันก็จะหลวมพอหลวมต้นมันก็โค้นโค้นโค้นไปเนี่ย
ลาก แล้วก็ลากไม่
มันก็จะเอ็นแล้วก็มันก็บ่ตั้งตรง
ช็อต
ให้โค้งที่อ่ะจ้ะ ส่วนโรคของมันก็เป็นช่วงหน้าฝน จะมีโรคใบจุดแล้วก็เชื้อรา
อืม
แล้วก็เวลามันฝนมันตกหลายๆถ้าเกิดตั้งไว้บ้านไม่ได้เอาลงดินเรื่องค่ะเราก็หมั่นเทน้ำออกหน้าฝนนะจ๊ะ
ทิ้ง มันจะเน่า
มันเทน้ำออกบ่ให้มันขังมากเพราะว่าถ้ามันขังมากอะหน้าฝนอะ มันจะเน่าจ้ะ
อ๋อ
เวลามันขยายพันธุ์เวลามันแตกนอกก็จะคือต้นนี้นะจ๊ะ
อ๋อ
ออกข้างเลยใช่ไหมฮะ
จ้ะออกข้างแบบนี้จ้ะ
ตั้งแต่ปลูกเนี่ยตั้งแต่แยกมาในกี่วัน
แล้วก็หักออกเลย แล้วก็หักหน่อออกเลย
จ้ะแล้วก็หักนอเลยจ้ะหักนอก็คือเวลาเขาแยกนอ ให้ได้4 ถึง 5ใบเขาถึงแยก
แยก
อืม
จ้ะจ้ะนอ
ขนาดของหน่อ
จ้ะขนาดของนอกับยอดใบของไม้4 ถึง 5นอจ้ะเราค่อยแยก ส่วน
ไปเฮ็ด
แมลงของมันจะเป็นตั๊กแตนเลยจ้ะ อยู่สวนปีเนี้ยจะเจอตั๊กแตนจ้ะ
มันมากินใบเหรอครับ
ตั๊กแตนมันทำร้ายแบบใด
ใช่ตั๊กแตนมันจะกินใบให้ใบมัน
มันมากินใบ อ๋อ
ใบ
แหว่ง
แรง
สอย
แม่น ให้ใบแว่งแบบนี้เลยจ้ะเนี่ยใบมันจะแว่งแบบนี้เลยมันกินใบแว่งเวลาลูกค้าเข้ามาใบมันคือแว่งแว่งแบบนี้
อ๋อมีคนฉีกเลน
ก็คือใช่ <laughs> ใบมันคือแว่งแว่งแบบนี้เพราะว่าตั๊กแตนมันกินแล้วก็ลูกค้าจะเลือกใบด้วยนะคะ
<laughs>
ถ้ามันกินข้างบนเนี่ยจะบ่เอาจ้ะถ้าเป็นแบบเนี้ยใบสามารถมัน
อืม มัน มันจะหลุดลงมันจะแห้ง
ใช่หลุดได้มันจะแห้งหลุดได้เขาก็จะเอา
ไอ้บะเนี่ยไอ้ผมถามอย่างหนึ่ง
จ้ะ
ผมเคยเลี้ยงแบบนี้แล้วมันเจอพายุเวลามันเจอพายุมันสิล้มลงหมดเลย
จ้ะ
ลมแห้งๆอะครับ
จ้ะ
แล้วเรามาตั้งใส่กระถางมันก็ยังอยู่คือเก่าได้ตลอดหรือว่าเราต้องมีการรักษาจั่งใดอย่างเช่นอยู่นี่เคยเจอบ่
อยู่นี่เวลาลมมาแห้งๆอ่ะมันจะล่มทั้งแผงเลยจ้ะ
ลมอ่า
ล่มไปทั้งแผงเขาก็จับตั้งขึ้นให้มันสภาพเก่าคือเก่าจ้ะบ่ต้องไปไอ้นี่มันมากเพราะว่าถ้าเกิดต้นไม้มันล่มลงปุ๊บเขาบ่จับตั้งขึ้น
อ๋อ
ต้นไม้จะเอียงเลยด้วยจ้ะมันจะเอียงแล้วมันจะ
ทรงบ่สวย
บ่ตรงบ่ตรงใช่ทรงบ่ตรงมันจะเอียงไปจาก
อ๋อทรงบ่สวย อืมอืม
อันนี้ก็ถางเลยอะจ้ะ
เอาดินปลูกได้ป่ะครับดินธรรมดาเนี่ย
ดินปลูกไม่ได้จ้ะ
มันเป็นไม้
มัน ใช้กาบมะพร้าวอย่างเดียวจ้ะใช้แค่กาบมะพร้าวอย่างเดียว
ราก
แล้วสีมันจะอยู่แบบนี้
สีมันจะอยู่แบบนี้แล้วแต่สภาพพื้นที่ที่ลูกค้าเอาไป
ตลอดไหม
เพราะว่าบางทีลูกค้าเอาไปอะจ้ะจะเอาไว้โฮมพอโฮมปุ๊บสีเขียวปั๊บ
สีเขียวครับอืม
จ้ะสีเขียวแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเจอแสงปุ๊บมันจะเป็นสีแบบนี้เลยจ้ะ อย่างเส้นใต้โฮมม่วงอะจ้ะ
ไม่เกี่ยวกับหน้า ไม่เกี่ยวกับหน้า ไม่เกี่ยวกับ
บอจ้ะ
แต่
อย่างเส้นใต้โฮมม่วงมาเจอโฮมม่วงสีหนูก็จะบ่ออกจ้ะ
เกี่ยวกับแดด สีสวยๆคือเกี่ยวกับแดด
ใช่เกี่ยวกับแดดคงให้เจอแสงมั่งอย่างเงี้ยจ้ะเพราะว่าถ้าเกิดมันบ่เจอแสงเลยอ่ะมันก็จะเขียวแบบนี้จ้ะแล้วอย่าหนูแนะนำว่าอย่าไปใส่ปุ๋ยยูเรีย
อืม
ถ้าใส่ปุ๋ยยูเรียปุ๊บเขียวปั๊บเลยจ้ะมี
ลวกอ๋อ
ให้ใส่ปุ๋ยหยัง
ลูกค้า ให้ใส่ปุ๋ยเทอร์โมโคดกับออนโมโคดปุ๋ยละลายช้า6 เดือนนะจ๊ะ
เป็นเม็ดเม็ด
จ้ะ
ไอ้
ใช่เป็นเม็ดๆจ้ะ
เราใส่แบบใด
ใส่แบบไหนใส่เวลาปลูกเวลาเขาเปลี่ยนกระถาง แล้วเวลาจ้ะเวลาเขา
ใส่ไปพร้อมกันเลย
ใส่เยอะไหม
บ่เยอะจ้ะใส่จักช้อนชานึงน้อยๆเอาแค่อ้อมลงกระถางนะจ๊ะเวลา
อ๋อ
ถ้าใส่เยอะเป็นอย่างตาย
เขา ถ้าใส่เยอะน่ะสีมันจะบ่ค่อยออกจ้ะ รากเดินแต่สีบ่ออกถ้าใส่เยอะจ้ะเพราะว่า
อ๋อใจเย็น ลงไปก่อนนิด เออ
มันก็บ่ตายดอกแต่ว่าสีมันจะเขียวอย่างนั้นเลยจ้ะกว่ามันจะหมดฤทธิ์ปุ๋ยมันถึงจะให้สีเฮา
อ๋อ
จ้ะประมาณนั้นนะจ้ะ แล้วถ้าเขา อย่างเนี้ย
เบิ่งต้นทาง
อย่างตัวนี้คือกาบมะพร้าวช้ำไหมรากมันจะเป็นแบบนี้เลยจ้ะ รากมันจะอ้อมแบบนี้ใช่เวลาเขาแกะส่งลูกค้าเขาก็แกะออกหมดเลยแกะกาบมะพร้าวหมดเลย
รากเดินนะครับ ให้มันเหลือแต่แบบนี้
ให้มันเหลือแต่ให้มันเหลือแต่รากแบบเนี้ย
อ๋อ
อืม
แล้วเอาไปตากแขวนตาก
อืม
แขวนตากเสร็จเราก็แพ็คส่งลูกค้า
ตากกี่แดด
ตากผึ่งไว้ในร่มมันจะให้หากมันแห้งแล้วก็ใบมันแห้งให้มันสะเด็ดน้ำมาจ้ะ
อ่า
จ้ะ
แล้วก็เอา
แค่ให้มันสะเด็ดน้ำ
จ้ะ
อืม
แล้วก็แพ็ค
หนังสือพิมพ์
จ้ะแพ็คกระดาษห่อส่งค่ะ
หนังสือพิมพ์
ห่อไปอย่างคือมาห่อแบบนี้เลยเหรอคะ
ห่อแบบนี้น้ำหนักเพราะว่าน้ำ
น้ำหนัก
อ๋อ
หนักลูกค้าเสียค่าส่งเองจ้ะ
ใช่ อืม
ก็ต้องแกะกาบมะพร้าวออกให้เหลือแต่ราก
อ่า
จ้ะ แล้วก็ เมื่อกี้นี่หนูลืมบอกไปว่า ถ้าเขาเปลี่ยนกระถางคือกันแกะออกให้เหลือแต่ราก
อ๋อ
ถ้าเกิดอันเนี้ยเราก็แกะออกให้เหลือน้อยๆก็ได้จ้ะ
เราไม่ต้องเอาอันเก่าไปเยอะใช่ไหม
เอาให้มันเหลือ จ้ะไม่ต้องเอาอันเก่าไปเยอะก็คือว่า กาบมะพร้าวเก่ามันบ่เฮ็ดให้ต้นไม้มันไง
อืม
ต้นไม้มันยิ่งโตช้าถ้าใช้กาบมะพร้าวเก่า
อ๋อถ้าเปลี่ยนมันจะโตเร็วกว่า
ใช่ถ้าเปลี่ยนจะโตเร็วกว่าใช่
อ่านี่เป็นความคิดใหม่นะนี่
เอาอย่างต่ำ
จ้ะ
เพราะเรามักจะเอา
อย่างเร็วถึงลูกค้า
กี่วัน
จากมือจังมันจังกว่าสิเหี่ยวครับสมมาอย่างเร็วอย่างซะ
สาม อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งเหี่ยว
จ้ะเราแขวนไว้ตากแพ็คส่งลูกค้าไม้จะอยู่ได้อาทิตย์หนึ่งจ้ะ
โดยที่ บ่ได้ตรงหัวน้ำ
จ้ะ
โอเค
กะไม้ก็จะเหี่ยวแน่แต่ว่าก็ให้ลูกค้าเอาไปฟื้นเอาจังซี่จ้ะ
อืม
อันนี้
จากบัดนี้จากกระถางที่พวกหนูช้ำ
เออ
จะพวกหนูจะช้ำหนักกระถาง4 นิ้วจากนอน้อยๆ
อ่า
พอจากนอน้อยๆปุ๊บ
ตัวนี้มันขึ้น
พอเปลี่ยนกระถางยังใหญ่สูงเนี่ย
รากมันแตกโดยอัตโนมัติแม่นบ่ครับ
พวกหนูก็จะเปลี่ยนเป็น6 นิ้ว
อืม
ถ้าลูกค้าอยากให้มันใหญ่กว่านี้ก็เปลี่ยนจาก6เป็น8 จาก
อืม
อืม
8เป็น 11แต่ว่าไม้แต่ละต้นมันจะใหญ่บ่เท่ากัน
อื ม
แล้ว
จ้ะ
ขอโทษค่ะ
จ้ะ
แล้วไอ้กาบมะพร้าวที่เราเอาออกจากเนี้ยเราไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นไหม
ใช้ประโยชน์กับแปลงผักเลยจ้ะใส่ได้ก็แปลงผักใส่ได้ต้นไม้โคนต้นไม้ใส่ได้เบิดเลยจ้ะจ้ะเพราะว่า
แต่สิบ่เอามาเพาะซ้ำ
ใช่บ่พอซ้ำ
อันตัวใดเมื่อกี้ครับที่เอาออกจากกระถาง ระบบรากของมัน
จ้าระบบรากของมันนะจ้ะมันจะเดินแบบนี้ละจ้ะ
เราต้องเบิ่งระบบรากของมัน
มันจะใช่เทอร์โมโค้ด
เพิ่นใส่แต่กาบมะพร้าวแต่แม่นบ้านเฮาส่วนมากว่าก็แม่นเฮาใส่แต่ขุยมะพร้าวละเอียดเนาะ
จ้ะ โอ้ขุยมะพร้าวละเอียดยิ่งทำให้มันแน่นพอแน่นปุ๊บมันจะบ่ขยายพันธุ์ง่ายใช่จ้ะมันต้องใช้กาบมะพร้าว
แน่นๆ
อ๋อมันจะขยายพันธุ์ช้า
หยาบ
แต่ว่า
ใช่ใช่จ้ะ
แต่นี่ต้องว่าหัวน้ำมือเตะเว้นมือเห็นบ่ครับ
แล้วการเจริญเติบโตดีไหม
จ้ะมือเว้นมือก็ได้จ้ะถ้าลูกค้าขยันจะไปหูดบ่อยด้วยจ้ะเดี๋ยวมันจะเน่าตาย
จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำวิธีการแยกหน่อและปักชำสับปะรดสีโดยพี่เปิ้ลค่ะ ขอบคุณพี่เปิ้ลมากๆนะคะ นอกจากต้นสับปะรดสีที่นี่ก็มีต้นปะการังสวยๆด้วยนะคะ เอื้อชอบมากเป็นพิเศษเลย ขอบคุณที่ชมจนจบคลิปนะคะ ฝากกดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เอื้อด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ